เครื่องเคยได้ไปแล้วแต่ว่ามันใช้งานปุ๊บพังมั่งอะไรส่งซ่อมมั่งมันมันมันก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับมัน เราก็ต้องเช็คดีๆว่าโรงพยาบาลนี้เขาต้องการ ประมาณไหนแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรเราเรามีกำลังช่วยได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็แน่นอนผมไม่ได้ช่วยได้ทุกที่อยู่แล้วเราก็ต้องดูเอาที่ เอาที่แบบเรารู้สึกว่ามันจะได้ช่วยจริงๆอะครับ
อันนี้มัน
ก็ใช่ครับใช่ครับก็ช่วยอยู่ตลอดแต่ว่าผมตัวผมเองตอนนี้ก็ทำงานเยอะผมอาจจะไม่ได้แบบมานั่งแพ็คแพ็คของเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับก็อาจจะต้องส่งแบบ ส่งเงินไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมแม่ผมก็เป็นคนจัดการส่วนใหญ่
อันนี้มันใกล้เต็ม limit ที่เราตั้งไว้อย่างเก้าว่าแบบล้านหนึ่งที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆป่ะครับผมก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นเหมือนกันครับใช่แต่ก็ก็ก็ช่วยคือก็เรายังไหวอยู่ก็
เรื่อย
เพราะว่ามีคนที่ลำบากเยอะครับแต่จริงๆอ่ะฝากบอกด้วยว่า ไม่ได้ คือเขาเรียกเราช่วยได้เราก็ช่วยแต่ว่าเราก็ยังคาดหวังจาก ระบบ ทาง
กำลังฟังอยู่
ๆหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ
หน่วยงานที่เขาต้องรับผิดชอบแล้วก็การ support สวัสดิการอะไรต่างๆที่ที่ดีครอบคลุมแล้วก็มีให้คนไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิต พื้นฐานเนี่ยที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็คาดหวังนะครับแล้วเราก็อยากให้แบบไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่า
อืม อ่ะอ่ะ
คนใครก็ตามที่มีส่วนร่วมเนี่ยก็อยากให้ช่วยครับผม
อืมจริ
ให้มันดีกว่านี้ครับ
อ่าฮะจริงๆปีหน้าตั้งงบที่จะบริจาคหรือว่าช่วยเหลืออีกไหมครับ
ครับ อะไรนะครับ
ปีหน้ามีมีตั้งงบเอาไว้ที่จะช่วยเหลืออีกไหมครับ
ก็ยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าจริงๆก็ ต้องทำเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่า เราเองก็เริ่มกลับมาทำงานได้นะครับก็หวังว่านะครับว่ามันจะ ไม่มีอะไรมาอีกนะครับผมแล้วก็เริ่มกลับมาทำงานแล้วก็หาเงินได้เราก็จริงก็ต้องแบ่งไว้ตลอดแล้วเพราะว่า ผมใช้เองผมใช้ไม่หมดครับผมเติมเกมให้ตายไงก็ก็ผมไม่เติมเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกเราก็รู้สึกว่าเราแบ่งไว้ช่วยคนอื่นเงี้ยเราก็มีความสุขกว่าตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ครับ ครับ
ไม่เติมเป็นล้านใช่ไหมเก้า
ไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
เก้าแสน
เอ่อ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงครับผม ก็คือกล้องเยอะขนาดนี้จะบอกถึงได้ไงครับผมครับ
แม่ว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่มีใครว่าหรอกแต่ว่าก็เราก็รู้แหละว่าแบบมันพอแล้วสำหรับเราสนุกแล้วอะไรเงี้ยจะให้ไปแบบ ที่เดอะทอยเขาก็โอ้โหเราก็ไม่ไหว
เออ
นะเขา
อันนี้คืออย่างคุณแม่เองเขาเขารู้ตลอดไหมเก้าว่าแบบมีการเติมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราไม่ได้บอกอะไรเขา
ครับ ไม่ไม่ได้บอก
สมมติแม่ไม่ได้อยู่
ไม่ได้บอกทุกครั้งหรอกครับใช่ครับแบบเราก็ไม่ใช่แบบโอ้โหโอนเงินปุ๊บแล้วจะต้องไปพิมพ์บอกกันอะไรเงี้ยครับ มันขึ้นมาในบัญชีอยู่แล้ว ครับผมแต่ผมก็เปิดเผยผมไม่ได้อะไรเพราะว่าชิลอยู่แล้วเขาก็
อ๋อ
เติมมากสุดเท่าไหร่ก้าว
อะไรนะครับ
เติมมากสุดเท่าไหร่ที่เคยผ่านมา
มันมันไม่ มันมันเป็นแบบทีละนิดทีละหน่อยครับใช่ครับ คือถ้าถ้าพูดตัวเลขรวมๆไปเดี๋ยวจะตกใจไงแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้เยอะอะไรนะครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเดี๋ยวอ่า สองสามพันอะไรเงี้ยแหละครับใช่ครับสองสามพันครับใช่ครับใช่ครับ
ครั้งหนึ่ง
ครับ <laughs> ก็พูดไปเออก็ใช่ใช่ใช่
อย่างก็
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นครับใช่ครับเราไปเล่นเป็นคริปโต ต่างหากต่างหากใช่ครับเกมก็จะได้แบบสนุกอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดมากว่ามันจะได้เงินไม่ได้เงินอะไรเงี้ย
แต่อย่างก้าวเองก็รู้ limit ตัวเองใช่ไหมหรือว่าคุณแม่ก็จะคอยเตือนตลอดคนรอบข้างจะคอยเตือน
ก็รู้รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราแบบเอ้ยเราไหวเราทำงานได้แบบว่าเออ วันนี้ไปออกรายการมาไปถ่ายละถ่ายละครมาเฮ้ยเงินเข้าเว้ยอ่าทำอะไรดีเติมเกมดีกว่าอ่าก็เราก็รู้อย่างนี้ครับผมใช่ครับ ครับ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
อาเก้าไอปีหน้าเพลงจะกลับมาไหมฮะวงต่างๆเอออาค่ะ
โอ้ยแน่นอนโหไหนๆก็ไหนๆแล้วอืม ในช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยก็อาจจะยังท้อแท้อยู่อาจจะประสบปัญหาอะไรคือโอเคตอนนี้ธุรกิจเศรษฐกิจก็อาจจะเริ่มกลับมาได้แต่ว่าความเจ็บช้ำที่มันมาจากการต้องหยุดไปนานต้อง struggle อยู่นานเนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนแบบบางทีจิตใจมันโอ้โหบอบช้ำเหมือนกันนะผมเองกับวงดนตรีของผมเนี่ยก็ก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้รับงานเล่นแล้วก็แบบคิดถึงทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากแบบให้กำลังใจเหมือนกันอ่ะเพราะเราเขียนเพลงมาเพื่อให้กำลังใจตัวเองก็อยากที่แบ่งเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงชื่อลูกท้อ
อืม
ของแบดบาบูนครับอ่า ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมฝากติดตามฟังด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะฮะ
อ่าฮะอ่ะ
สมาชิกยังอยู่กันครบใช่ไหม
ยังอยู่ครับยังยังไม่ตายครับพี่ใช่
ว่า
หมายถึงอ๋อ
ไม่ได้กระจาย
กลับกลับกลับมารวมกันแล้วใช่ไหม
ครับผมยังไม่แยกย้ายครับใช่ครับใช่ครับครับผม
คือคือตอนนี้กลับมารวมกันแล้วเพื่อที่จะรับงานปีหน้าไหม
ใช่ครับ จริงๆอ่ะเราเราอยู่เจอกันตลอดแหละก็ทำซ้อมแล้วก็ทำเพลงครับแต่ว่าจริงๆก็งานก็ก็โทรโทรได้เลยนะครับเบอร์ก็ เบอร์ผมในหน้า ไอ จี ก็ได้อะไรเงี้ยครับง่ายๆก็ โทรมาก่อนคุยกันได้นะไม่ได้ใช่ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรครับผมโทรโทรมาเลยฮะ
คุยราคาได้ อย่างอย่างอย่างแนวเพลงมันจะเหมือนเดิมไหมก้าวเพราะอย่างครั้งที่แล้วเพลงก็ค่อนข้างโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกัน
ครับผม ครับ อ๋อก็ใช่ใช่มันก็โดนตลอดแหละแต่เราว่ามองว่าเป็นเรื่องดีก็การที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์กันมันก็ได้เห็นความเห็นของคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยบูสต์โพสต์ไม่เคย
เออ
ไปปั่นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไออะไรนะอย่างนั้นอ่ะ
ไอ โอ นะ
เออใช่ที่แบบไปสร้างคอมเมนต์เองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สร้างกระแสเราก็ให้มันเป็นออร์แกนิกที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็พยายามที่จะแบบเออ อยากเรียนรู้จากคอมเมนต์พวกนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาได้เลยครับผมเราก็ทำเพลงของเราต่อไปแล้ว
แสดงว่าภาษา แนวเพลงต่างๆมันก็จะ คล้ายๆกับซิงเกิลที่แล้วเหรอหรือว่าไง
จริงๆเอ่อมันก็คือตัวตนของเราอะครับทั้งอัลบั้มเลยยังไงก็แต่ละเพลงมันก็จะ มันก็ไม่ได้แบบอาจจะหยาบคายหรือรุนแรงหรือก้าวร้าวตลอดอะไรเงี้ยครับก็ มันก็เป็นเป็นดนตรีในแบบของเราที่เรารู้สึกยังไงเราก็พูดแบบนั้นมันก็ ไม่ใช่ว่าจะพูดหยาบตลอดหรือว่าพูดเรื่องที่มันหนัก หนักหูตลอดอะไรเงี้ยครับผมพูดเรื่องสบายๆก็มีจีบสาวก็มีครับนี่ครับชื่อเพลงแฟนเอาแฟนเก่ากูคืนมาเนี่ยก็เป็นเพลงรักเพลงหนึ่งใช่ครับผม
เพลงรักเหรอ
ใช่ครับใช่เป็นเป็นเป็นเพลงรักใช่ใช่ใช่
แล้วเก้ารู้สึกไงบ้างกับบางคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเออแบบพอพูดถึงวงเนี้ยมันจะแบบเพลงแม่งเพลงหยาบเพลงอะไรเงี้ย
ก็ผมก็ว่าคือจริงๆผมก็ผมก็คิดนะว่าทำไมมันถึงจะต้องพูดเพลงพูดพูดหยาบอะไรอย่างเงี้ยบางเพลงเราไม่พูดหยาบเราก็มีแต่ผมรู้สึกว่าบาง message มันอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ถึงอรรถรสอะครับถ้าเราไม่พูดแบบนั้นมัน มันไปพูดครับพูดดีๆแบบ มันก็ได้แหละแต่ว่ามันมันไม่ถึงอรรถรสแล้วก็ บางบาง message มัน มีบางคนบอกผมว่าเหมือนเอาสำลีไปตีหนังช้าง
อืม
ถ้าเราพูดเบามันก็ เรื่องแบบนี้มันมันอยู่ที่ว่าเราพูดกับใครหรือพูดถึงอะไรอะไรเงี้ยครับ
ก็ยังยืนยันที่จะทำเป็นแนวเพลงเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปตามคอมเมนต์
อืม
ก็จริงๆเราก็เราก็ดูตามความเหมาะสมแหละอย่าง อย่างเวลาที่เราไปออก รายการอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันจะมีแบบเด็กๆดูอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นเรทที่ทั่วไปเด็กดูได้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบไปพูดคำหยาบเยอะขนาดนั้นอย่างคำว่า ตัวเงินตัวทองเราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า yeah
เออเออ
เออ yeah
เออ
แบบฝรั่งเงี้ย
ไม่อยาก
yeah
เออ
yeah yeah อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
เออ
จะ
ก็เหมือนปรับไปตามสถานการณ์ต่าง
จะ
ใช่ใช่เราก็เราก็พยายามจะมีการละเทศะเราถึงมันจะยากสำหรับวงแบบนี้ก็ตามแต่ว่าก็ก็จะพยายามแต่ว่า ยังไง เราเรารู้ว่าเราไม่ใช่เพลงสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็เอ่อมันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเพลงเพลงของเราแล้วก็ไม่มีเพลงแบบไหนที่ทุกคนจะชอบด้วยอะไรเงี้ยมันมันต้องมีกลุ่มที่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็โอเคยอมรับได้แล้วก็อยู่ร่วมโลก เดียวกันได้ <laughs> ไม่มีปัญหาครับผม
เออ แต่ก็คือมีมีโปรเจกต์กับ
ครับ ยังไงนะฮะ ก็ก็ใช่ใช่จริงๆจะเรียกแบบนั้นก็ได้หรือว่าเป็นแรปร็อกก็ได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นวงป๊อปน่ารักน่ารักก็ได้ครับใช่ครับเรียกได้หมดเลยครับ
อันนี้ที่มีโปรเจกต์กับวีด้วยไหมครับปีหน้า
ครับ เพลงเหรอครับไม่ไม่
ใช่
ยังไม่ ยังไม่มีนะครับ
ๆไม่ให้เขามาช่วยเพิ่มความ
ไม่
soft ใน ในเพลงเราหน่อยหรอ
จริงเขาก็มาช่วยทำนะแบบหมายถึงว่าเขามาช่วยคอมเมนต์บ้างหรือ
เออ
หรือมาช่วยแบบ ช่วยไกด์เราบ้างอะไรเงี้ยครับผม <laughs> ที่เพลงใหม่ก็ก็มีเสียงวีอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยลองไปหาดูแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบ เปิดแบบโอ้นี่คือ featuring ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แบบเขามาช่วยเขาอยู่แบบที่ห้องอัดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แต่เขาก็ช่วยช่วยเราเยอะนะครับ ครับ